จากจุดเริ่มต้น เปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยธุรกิจ คุณเท่านั้นที่จะเกิดด้วยตัวคุณเอง Born To Biz ธุรกิจอยากเกิด ช่วงจุดขายได้เกิด สนับสนุนโดยเซนเน็กคอนโดมิเนียมเขาใหญ่ โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า สี่ สาม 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 ห้า
และตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Aqil Shafiee ซึ่งร้านนี้นะครับเขาบอกว่าอร่อยมากเป็นคนไทยบริหารด้วยครับ ตามไปดูด้านในนะครับ และตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านอาหารไทยชื่อดังย่านเจรูด้งพี่พยับนินแย้ม จุดขายของร้านพี่พยับคืออะไรครับ
ร้านเรานี่เปิดมานานแล้วครับแล้วเป็นร้านแรกๆของบรูไนคือเป็นเกี่ยวกับร้านอาหารไทยอะครับก็จะมีลูกค้าชื่นชมแล้วก็ติดรสชาติอาหารไทยแล้วก็รสชาติอาหารไทยนี่เป็นหนึ่งเดียวในโลกฮะที่ว่าคนกินแล้วต้องมาทานอีกรอบหนึ่งครับ แล้วอาหารที่ร้านของเรานะครับเป็นอาหารที่เราคัดสรรครับสดวัตถุดิบบางอย่างเราก็ส่งตรงมาจากเมืองไทย คุณภาพของอาหารเราเราก็ คัดสรรมาอย่างดีพ่อครัวแม่ครัวของเราก็สั่งตรงมาจากเมืองไทยครับเป็นผู้ที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญตามหลักสูตรของกระทรวงแรงงาน
รสชาติอาหารแบบไทยแต่ปรับตามลิ้นและก็รสของคนชาติต่างๆ นี่แหละครับคือเสน่ห์ของอาหารไทย อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมจะทำธุรกิจต้องคิดจุดขายกับผมนายกบลูเอราวัณทัพพลี สวัสดีครับ
ช่วงคิดต่อก่อเกิด
สำหรับท่านผู้ชมที่ดำเนินธุรกิจมาแล้วระยะหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมมี สี่ สัญญาณเพื่อที่จะตรวจเช็คนะครับว่าธุรกิจของท่านเดินมาถูกต้องถูกทางแล้วหรือยัง ข้อที่หนึ่งนะครับธุรกิจของท่านมีคนรู้จักมากน้อยแค่ไหนเรื่องแบรนด์เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการทำธุรกิจทุกวันนี้การที่มีแบรนด์ที่มั่นคงการที่มีธุรกิจที่ทุกคนเป็นคนรู้จักย่อมจะหมายถึงธุรกิจของเราเดินมาถูกทางและยังจะสร้างความมั่นคงให้กับเราในอนาคตอีกด้วยข้อที่สองมีผลกำไรทางตัวเลขที่ดีติดต่อกันหรือไม่ผลกำไรนะครับที่ดีต่อเนื่องจะเป็นตัวชี้วัดว่าเราดำเนินธุรกิจมาถูกทางแล้วหรือยัง ข้อที่สามความสุขของพนักงานในองค์กรพนักงานเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าและทำให้ธุรกิจของเราเติบโตได้อย่างมั่นคงความสุขของพนักงานก็หมายถึงการดำเนินธุรกิจที่ถูกต้องหรือไม่ครับข้อที่สี่ธุรกิจของเรามีการเจริญเติบโตทางการตลาดที่ดีอย่างต่อเนื่องหรือไม่เรามีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาไหมยอดขายของเราเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าถ้าท่านผู้ชมยังมีไม่ครบสี่ข้อไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ได้อยู่บนหนทางแห่งความสำเร็จนะครับปัญหาและอุปสรรคมีไว้ก้าวข้ามไปข้างหน้าเราเรียนรู้และศึกษามันผมเชื่อว่า ไม่นานนะครับ ทุกคนจะประสบความสำเร็จในหนทางธุรกิจแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับ จะทำธุรกิจต้องคิดต่อกับผมดร.ตั้นกฤชนนท์หอทองคำสวัสดีครับ
คำถามร่วมสนุกท้ายรายการวันนี้ นายกบลูพาดูจุดขายธุรกิจอะไรที่บรูไนในวันนี้ ร่วมตอบคำถามได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บอร์นทูบิท สองคนแรกที่ตอบถูกรับเสื้อที่ระลึกทันที อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Born To Biz ด้วยนะครับ